เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับ dragon ball Z Dokkanbattle ของเซิร์ฟเรานะครับ ก็ช่วงนี้กำลังเริ่มมีอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะเพราะว่าอย่าง Japan ก็ใกล้9 ปีแล้วในเซิร์ฟเวอร์เราก็อันนี้วันนี้มันอัปเดตด่าน EZA ของเบต้าแปลงร่างเข้ามานะครับเป็นตัวละครที่เราก็รอคอยเพราะว่ามัน EZA ขึ้นมาแล้วมันเก่งเก่งมากๆนะครับเก่งแบบ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะพอมัน EZA แล้วเก่งคือแบบโอ้โหต้องมาโฟกัสกับพี่แกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามีความสามารถอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเก่งยังไงมีดียังไงเดี๋ยวผมพาไปชมกันก่อนอื่นนะครับอัพแป๊บหนึ่งรอแป๊บผมมีอยู่หนึ่งเส้นทางนะตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้ดีพอหรือเปล่าเนี่ยครับมาเริ่มดูความสามารถต่างๆกันเลยดีกว่านะครับจาก stat พื้นฐานหลังจากการ EZA นะครับเยอะไปหมดทุกอย่าง HP 18,000 ATK 19,000 โอ้โหไล่เลี่ยกันเลย Defense 10,000ก็ไม่น้อยเพราะว่า Defense เนี่ยมันเป็น stat ที่ว่าจะน้อยสุดแล้วในบรรดาทั้ง3อย่างนี้นะครับผมส่วนใหญ่นะฮะความสามารถผู้นำก็นำให้กับเพียวไซย่าคิบวก3ทุกอย่างบวก170แล้วก็นำตัวดีเพิ่มคิบวก3ทุกอย่างบวก130ใครที่ว่ากำลังเริ่มต้นเล่นมีตัวละครตัวเนี้ยแล้ว EZA มันผ่านอ่ะเอาเป็นผู้นำตั้งต้นได้เหมือนกันแต่คิดว่าถ้าเกิดว่าทีมคุณพอผ่านด่าน EZA มันได้เนี่ยก็น่าจะจัดทีมได้หลายทีมแล้วแหละน่าจะมีผู้นำ 200% กันแล้วนะครับผมก็ตรงนี้เป็นตัวละครแปลงร่างนะครับพวกความสามารถเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามร่างเรื่อยๆแต่ว่ามันจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ผมจะขอเหมารวมที่มันคล้ายๆกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งไปทีละตัวมันจะเสียเวลานะครับเอาให้เข้าใจง่ายๆก็คือจากท่าไม้ตายก่อนท่าไม้ตายเนี่ยผมจะบอกว่าทุกร่างเลยนะครับตั้งแต่ร่างซูเปอร์ไซย่า ไปถึงร่างของซูเปอร์ไซย่า God เนี่ยเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเหมือนกันนั่นคือการ stack defense แบบ 50% มันจะต่างแค่ว่าชื่อท่าหรือว่าแอนิเมชันไม้ตายเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามด้านล่างแค่นั้นแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเหมือนกันก็คือการ stack defense ตัวเองขึ้นเรื่อยๆครั้งละ 50% นั่นเองตั้งแต่ร่างนี้นะตั้งแต่ร่างซูเปอร์ไซย่า1ถึงซูเปอร์ไซย่า God ส่วนร่างบูเนี่ยเอฟเฟกต์ไม้ตายจะต่างกันก็คือมันจะไม่ใช่การ stack แล้วแต่จะเป็นการหยุดที่1 turn เป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 50% 1 turn อันนี้คือความแตกต่างระหว่างร่างแรกกับร่างบูนะครับที่มันผ่านมาคือร่างบูจะเป็นร่างสูงสุดของมันก็เลยจะหยุดแค่นี้นะครับอันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ไม้ตายของทุกร่างนั่นเองให้แบบสรุปเข้าใจง่ายๆเลยไม่ต้องไปเสียเวลาดูเยอะนะต่อมาลองดูความสามารถ passive ก็เช่นเดียวกันนะครับผมจะขอพูดถึงแค่ร่างนี้ซูเปอร์ไซย่า1แล้วก็ข้ามไปร่างบูเลยเพราะว่าร่างที่มันเป็นข้ามขั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะอัปเดตขึ้นมา เพิ่มเปอร์เซ็นต์ต่างๆขึ้นมาทีละขั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ต่างจากร่างแรกมากเท่าไหร่นะแค่เพิ่มจำนวนเปอร์เซ็นต์ขึ้นเรื่อยๆเฉยๆนะครับผมก็ passive ของร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ยครับผมจะมีการตั้งต้น ATK Defense เลย 110% ตั้งต้น มีการบวกหลังยิง 30% นะครับเป็นการบวก defense ตัวเองหลังยิงนั่นเองแล้วก็มีการบวก ATK อีก 15% ตามจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้ยิ่งกินบอลเยอะยิ่งแรงนะครับแล้วก็จะมีการตีเบิ้ลท่าไม้ตายเพิ่มแน่นอนหากเก็บ7ลูกหรือมากกว่านะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือมีโอกาสที่ 70% ในการเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงในสนามเนี่ยให้กลายเป็นสีเหลืองอันนี้คือความสามารถทั้งหมดของร่างต้นซึ่งให้จำหลักๆไว้เลยก็คือตั้งต้น บวกหลังยิง บวก ATK ต่อลูกแก้วที่เก็บนะครับแล้วก็ตีเบิ้ลมันไอตีเบิ้ลเนี่ยมันจะมีทุกร่างแต่ว่ามันจะลดค่อยๆลดเรื่องของจำนวนลูกแก้วที่เก็บไปนะครับอย่างพูดถึงร่างแรกเนี่ย ลูกแก้วมันต้องเก็บ7ลูกถึงจะตีเบิ้ลได้แต่ร่างต่อไปเนี่ย ร่างแบบอย่างเช่นร่าง2เนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก7ลูกเป็นเหลือ6ลูกแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอเป็นร่าง God เนี่ยก็จะเปลี่ยนจาก6ลูกเป็น5ลูกก็คือจะทำให้แบบในแต่ละร่างที่มันอัปเดตไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้น buff ก็จะเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอย่างตั้งต้นของร่างแรกมัน 110% ใช่ไหมพอเป็นร่างซูเปอร์เบต้าเนี่ยก็แน่นอนว่าเก่งขึ้นตั้งต้นเป็น120บวก defense หลังยิงอีก 40% เพิ่มจากเมื่อกี้30เป็น40แล้วก็บวก ATK ต่อลูกแก้วที่เก็บจากร่างแรก 15% เป็น 18% นะครับข้อแตกต่างของระหว่างก่อนจะไปร่างบูเนี่ยก็คือเรื่องพวกนี้เรื่องการตั้งต้นแล้วก็มันจะมีที่มันแตกต่างระหว่างร่างแรก กับร่างอื่นอย่างเช่น คือร่างแรกกับร่างซูเปอร์เบต้าเนี่ยมันจะเป็นโอกาสในการเปลี่ยนลูกแก้วใช่ไหมเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงเป็นสีเหลืองโอกาส 70% แต่พอเป็นร่างของตั้งแต่ร่าง2ถึงร่าง God และก็ร่างบูเนี่ยไอโอกาสในการเปลี่ยนบอลเนี่ยมันจะถูกตัดไปเลยก็คือจะเปลี่ยนบอลให้แน่นอนนะครับไม่ต้องลุ้นว่าจะติดโอกาสหรือเปล่าเนี่ยอย่างร่าง2เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนบอลสีแดงเป็นสีเหลืองได้ทันทีก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะขอข้ามขั้นไปถึงร่างบูเลยแล้วกันว่าร่างบูเนี่ยมีความสามารถ passive อะไรบ้างเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับพอเราเล่นมาเรื่อยๆนะครับ turn ต่อ turn turn นี้จบ turn หน้าแปลงร่างแปลงร่างไปเรื่อยๆเนี่ยถึงขั้นร่างบูแล้วเนี่ยก็จะเป็นร่างสูงสุดนะครับ passive จะถึงจุด peak สูงสุดนะอย่างแรกคือจะมีการตั้งต้น ATK Defense 150% มีการบวก Defense ตัวเองหลังยิง 50% นะครับแล้วก็จะมีการบวก ATK 30% ต่อลูกแก้วที่เก็บสังเกตว่าอันนี้คือความสามารถพื้นฐานที่มีทุกร่างเลยนะฮะก็คือร่างบูเนี่ย peak สุดแล้วแล้วก็ต่อมาจะเป็นเริ่มเป็นความสามารถใหม่ๆแล้วมันจะมีการปลดการ์ดของศัตรูได้ถ้าเกิดว่าเก็บลูกแก้วไป3ลูกหรือมากกว่าปลดการ์ดก็คือปลดการชนะสีแพ้สีของฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ก็ไม่ได้เห็นผลต่างมากเท่าไหร่ก็มีไว้ก็ดีดีกว่าไม่มีนะฮะแล้วก็ความสามารถต่อมาจะสามารถตีเบิ้ลท่าไม้ตายได้เลยถ้าเกิดว่าเก็บบอล5ลูกหรือมากกว่า ความสามารถต่อมาตีคี 100% ถ้าเกิดว่าเก็บบอล23 ลูกนะครับผมอันนี้คือบอลทั้งสนามนะครับที่มันจำเป็นต้องเก็บ23 ลูกก็เพราะว่าเป็นจุดเชื่อมโยงของ passive ต่อไปก็คือมันจะสามารถเปลี่ยนบอลทั้งสนามให้กลายเป็นสีเหลืองได้ซึ่งบอลทั้งสนามเนี่ยมันเต็มที่23 ลูกไงดังนั้นคือตอนแปลงร่างครั้งแรกเนี่ยเวลามันแปลงบอลทั้งสนามเนี่ยคุณตีคิแน่นอนนะครับและจะเป็นจุดที่ว่ามันตีแรงสุดแล้วเพราะว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครสายยิ่งเก็บบอลเยอะยิ่งแรงแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าการเปลี่ยนบอลเนี่ยมันเปลี่ยนบอลในทุกครั้งเลยที่มันโผล่มาไอเปลี่ยนบอลทั้งสนามอ่ะมันเปลี่ยนในแค่รอบเดียวที่แปลงร่างก็คือแปลงเป็นร่างบูครั้งแรกอ่ะจะพีคสุดนะเพราะมันเก่งสุดแล้วก็ได้เปลี่ยนบอลทั้งสนามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหลังจากที่มันเปลี่ยนทั้งสนามแล้วมันกลับมาใหม่ในร่างบูอีกรอบนึงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากการเปลี่ยนทั้งสนามเป็นการเปลี่ยนแค่ลูกแก้วสีแดงเป็นสีเหลืองแทนแค่นี้กลับเป็นปกติเหมือนกับร่างก๊อตแล้วก็ร่าง2ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งนี่ก็คือความสามารถของซูเปอร์ไซยาบู บอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับถ้าเทียบกับตัวละครแปลงร่างอย่างพวกโกคูแปลงร่างกับฟรีเซอร์แปลงร่างเนี่ยมันก็ข้ามขั้นกันเลยนะเพราะว่าไอ้คู่นั้นมันมานานมันมาเก่าแล้วไงแต่ว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะมาทีหลังชาวบ้าน EZA ก็กว่าจะได้ EZA คือปาไปนานเหลือเกินแล้วพอ EZA มาเนี่ยก็เก่งขึ้นแบบข้ามขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับดูเก่งดู OP มากๆนะที่แน่ๆก็คือถ้าแปลงเป็นร่างบูได้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครหนึ่งที่ เอาเรื่องเลยนะฮะแต่ว่าก็ต้องรอเป็นร่างบูให้ได้ก่อนเดี๋ยวเรามาลองเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับในทีมนี้ที่ผมจัดมาเป็นทีมของ เบเกโตเบอร์ไวนะครับประมาณนี้มี sup มีคู่ลิงก์อะไรให้เพียบพร้อมแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันกับด่าน Red Zone นะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันดีขึ้นจังไดมาโผล่มาเธอแรกซึ่งนับว่าดีจะได้แปลงร่างเป็นร่างบูไวๆนะครับเพราะว่ามันจะแปลงร่างทีละขั้นเป็น turn ต่อ turn นะพอกลับมารอบใหม่เนี่ย มันก็จะแปลงร่างเป็นร่างซูเปอร์เบต้าซูเปอร์เบต้าเป็นซูเปอร์ไซยา2ไซยา2เป็นซูเปอร์ไซยา God อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม มา แต่ว่า ด้วยความที่ว่าเป็นร่างต้นนะครับเป็นร่างที่อ่อนสุดก็คงแบบ ต้องทำใจไป defense ตั้งต้น 100,000 ถือว่าเปิดมาตั้งต้นยังน้อย น้อยจริงๆน้อยน้อยเกินไปด้วยนะครับน้อยเกินไปด้วย100,000อ่ะ คือมันมี stack defense 50แหละแล้วก็หลังยิงอีก30เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ติดเบิ้ลอะไรเลยอ่ะมันจะอยู่ defense ประมาณหลังยิงคงไปหลัก 200,000 กว่าๆเท่าทั้งกล้ามร่างต้นเลยแหละผมว่านะ แต่ยังดีที่ว่าอย่างน้อยมันมีเบิ้ลการันตีให้ถ้าเกิดว่าเราเก็บบอล7ลูกได้นะครับ ซึ่งเราจะมาพยายามเก็บกัน เก็บบอล7ลูกเหรอ ถึงว่าวะเนี่ย มันดูเหมือนจะไม่ถึงยังไงไม่รู้อะทุกคน <laughs> 7 ลูกเนี่ย ลิงก์ประมาณนี้นะครับนี่ลิงก์นี่ โอเคเดี๋ยวเวลาเก็บกัน7 ลูกถึงปะตรงนี้7 ลูกถึงสวย จะได้เบิ้ลการันตีนะครับช่วงแรกมันจะเก็บยากหน่อยไอการเก็บตั้ง7 ลูกอะแต่หลังๆพอเป็นร่าง2ร่างก๊อตมันจะเริ่มลดจำนวนในการเก็บบอลลงมาเหลือแบบ 6-5 ลูกแล้วทำให้จะได้แบบตีเบิ้ลไม้ตายได้ง่ายขึ้นหน่อยไม่งั้นคือโอ้โหยากเกินไปผมว่า นะครับมา คงไม่ต้องใช้ item น่าจะรอดอยู่ อันนี้แบบมีลิงก์แค่ประมาณไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ไม่ได้มี support เพิ่มด้วยมาลองดูกันว่า damage เท่าไหร่นะครับเก็บบอลไป7 ลูกนะฮะ damage เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบเป็นสิ่งที่เราต้องควรโฟกัสเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงล่างต้นอยู่ ยังคงไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าล่างต้นทำขึ้นหลัก4 ล้านได้ผมก็ค่อนข้างจะโอเคนะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าครับ ถึงด้วย4 ล้าน 4ไม่มี sup นะผมว่าโอเคเก็บ7ลูกตีเบิ้ลการันตีนะครับ ในเวลาเดียวกันคือ defense เด้งไปแล้ว 50% ทับกัน2รอบแล้วติดเบิ้ลจากการอัพเส้นทางคือการที่มันติดเบิ้ลจากการอัพเส้นทางอ่ะถือว่าเป็นกำไรของเรามากๆเพราะว่า defense มันจะขึ้นได้ไวขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นต้นทุนในการเปิดมาที่ดีนะให้กับอนาคตของเบต้าของเรานะครับเพราะว่าในอนาคตคือมันจะ defense เด้งเรื่อยๆ50 50 50ไงอันนี้มันแค่เริ่มต้นน่ะเดี๋ยวกลับมาใหม่เพราะว่า defense ตั้งต้นคงอยู่ประมาณ 200,000 กว่าแล้ว แล้วพอตั้งต้นมันมากกว่าเดิมเนี่ยหลังยิงก็จะถึกกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าร่างต้นคือร่างที่อ่อนสุดแต่ว่าถ้าเราแบบเล่นให้มันบิวดีๆมันก็โอเคนะถ้าดวงเรามานะฮะมันก็ได้อยู่เหมือนกันผมมองว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดู turn หน้ากันว่าเป็นยังไงครับ มาครับแปลงร่างเป็นซูเปอร์เบจิต้ากล้ามโตขึ้นก็จะแกร่งขึ้นหน่อยนะ defense ตั้งต้น turn นี้เท่าไหร่เดี๋ยวมาลองดูกันมาแวะดูกันหน่อยดีกว่านะจากเมื่อกี้ตั้งต้นแค่100,000นะครับเปิดมาเลยแบบดิบๆตอนนี้เพิ่ม defense มาแล้วเป็น 290,000 ขึ้นไวมากไม่มี sup เหมือนเดิมนะครับแล้ว 290,000 ตั้งต้นหลังยิงที่ว่าบวกเยอะกว่าเดิมไปอีกเนี่ยมันก็ยิ่งหนักกว่าเดิมไปอีกไงเพราะว่า defense น่าจะดันไปหลักเกือบ 400,000 ได้หลังจากโจมตียิ่งมันติดเบิ้ลก็ยิ่งแล้วใหญ่นะครับผมนี่แหละ คือ ดีมากเลยอะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เปลี่ยนบอลตัวเองได้ครับเปลี่ยนบอลให้ตัวเองได้กินได้แล้วก็แบบเนี่ยพอมันเก็บบอลเยอะๆมันก็แรงไง แต่ว่ากลัวจะยิงแรงเกินจนว่าแม่งแปลงเป็นร่างบูไม่ทันนะดิ ผมจะพยายามไม่ให้มันตายไวเกินไปแล้วกันนะมานะครับ ผมคิดว่า defense จบไปถึงร่างบูแม่งดันไปถึงแบบหลักล้านได้แน่ๆเลยถ้ามันยังคงเบิ้ลเก่งนะถ้ามันยังคงตีเบิ้ล3ครั้งอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าดันไปหลักล้านได้ถึงแม้จะเป็นแค่1ทางก็ตามค่อนข้างจะเอาเรื่องนะครับ มารอบนี้เก็บบอลไป9ลูก damage เท่าไหร่เดี๋ยวมาลองรับชมกัน5ล้านนะครับผมก็แรงขึ้นมาหน่อยนึงตรงนี้ปรับเบิ้ลการันตี นะมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในการบวก ATK จากท่าไม้ตายนะครับต่อให้เบิ้ลก็ได้แค่ defense เด้งขึ้นมาอะไรแค่นี้ ไม่ได้ตีแรงขึ้นนะ damage มันตายตัวนะครับ มันจะไปเพิ่ม damage ของท่าไม้ตายตอนล่างบูล่างท้ายเลยแหละนะเดี๋ยวรอดูล่างท้ายเอา นะครับณจุดนี้ defense น่าจะดันไปหลัก 500,000 ได้แล้วผมมองว่า แล้วพอเป็นร่าง2ร่าง God เนี่ย passive มันตั้งต้นมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็ defense ก็เยอะกว่าเดิมไปอีกเรื่อยๆนะครับ OP ขึ้นเรื่อยๆตัวนี้ดูดีมาก และแล้วซูเปอร์ไซยะ2ก็ได้ถือกำเนิดมา เอาละครับมาเป็นร่างซูเปอร์ไซยะ2นะครับตอนนี้คือมีคู่ลิงก์ที่ดีเลยแหละแล้วก็จะได้ผล support จากพี่แกด้วยเพราะว่าหลังจากมันโดนเตะ3รอบมันจะ support เพื่อนได้เดี๋ยวผมจะให้พี่แกได้โชว์รอบนี้นะครับ defense ตั้งต้นจากร่างซูเปอร์เบต้าครั้งก่อน 290,000 ตั้งต้นร่าง2ตอนนี้ defense ตั้งต้นอยู่ที่ 430,000 แล้วนะครับเรียกได้ว่า defense พี่แกดีดขึ้นไวใช้ได้เลยนะฮะผมบอกแล้วว่าถึงเป็นร่างบูนี่น่าจะดันไปหลักล้านได้จริงๆอ่ะ ไปครับเก็บบอลไป8ลูกตรงนี้เพื่อ damage ผล damage แบบสูงสุดอย่าลืมว่ามันต้องกินบอลเยอะๆเพื่อแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่นะครับตอนนี้คือเบต้าเขียวเนี่ยได้ผล support ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ ตัวร่าง2ของเบต้าเหลืองแปลงร่างน่าจะยิงแรงมากๆเพราะว่าเป็นทั้งคู่ sup และคู่ลิงที่โคตรดียิง7.9 ล้านครับรอบนี้ ความต่างชั้นนี่แบบว่าจากร่างซูเปอร์เบต้าและร่างนี้คือคนละเรื่องกันเลย7.9 ล้านวะนะ แล้วโอ้โหไม่อยากคิดภาพตอนเก็บบอล23ลูกในร่างบูเลยว่ะมันจะยิงเท่าไหร่วะนั่นน่ะ <laughs> 10 ล้านหรือว่า20ล้านกันแน่เดี๋ยวต้องลองดูสักตั้งแล้วล่ะครับเริ่มใกล้ถึงความจริงแล้วเริ่มไปร่าง God เดี๋ยวก็ร่างบูรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ร่าง God เสร็จร่าง God ไปร่างบูแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ มาแล้วซูเปอร์ไซยะ God แปลงร่างอย่างเท่ๆครับผมเอฟเฟกต์แปลงร่างไม่ได้เห็นมานานบอกเลยคิดถึงมากไม่เล่นมาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยหลายปีอะบอกให้ ตอนนี้นะครับ defense พอเป็นร่าง God เนี่ย defense ตั้งต้นอยู่ที่ 560,000 โอ้โหเยอะขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับ ทำไงดีให้มันตายไม่ไวเกินไปเนี่ย ผมต้องเก็บบอลน้อยๆอย่างเงี้ยแต่แบบเก็บบอลน้อยก็ตีเบิ้ลไม่ได้เอา6ลูกพอแล้วกันนะ6ลูกพอประมาณนี้ปั๊บ คือผมว่าข้อดีของเบต้าที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ หนึ่งเลยคือมันเปลี่ยนบอลได้ใช่ไหมมันเปลี่ยนบอลเหลืองก็คือบอลที่มันตรงสีของตัวละครมันเองแล้วคุณก็รู้อ่ะผมพูดหลายคลิปแล้วเวลาตัวละครไหนที่มัน defense เยอะๆแล้วมันเก็บบอลตามสีตรงสีตัวเองอ่ะ มันจะมีการเพิ่มเลือดขึ้นมาให้กับทีมแล้วด้วย ดังนั้นเบต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ว่าคอย support HP ให้กับทีมกับคู่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนบอลไงแล้วพอเราเลือดต่ำๆอย่างเงี้ยพอมันจังหวะเปลี่ยนบอลเหลืองมาเยอะๆเรากินบอลเหลืองขนาดที่ว่า defense อย่างเธอเนี้ยมีหลัก 500,000 400,000 500,000เนี่ยแล้วกินบอลเหลืองสัก 7-8 ลูกเนี่ยมันก็เด้งเลือดขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามกันในด้านการเปลี่ยนบอลของพี่แก นะ เป็นตัวละคร stack defense ที่ว่า defense ขึ้นไวมากแล้วก็เปลี่ยนบอลได้เนี่ยคือเป็นตัวละคร heal ที่ดีเลยแหละนะครับตรงนี้6.9 ล้านนะครับ ไป เพราะว่าเราเก็บบอลน้อย <laughs> จงใจเก็บบอลน้อยจะได้แบบไม่ต้องจบไว เพราะว่าเนี่ยดูดิมันจบไวได้ไงไม่ใช่อะไรเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ยฮะเซลอย่าเพิ่งตายนะอดทนไว้ก่อนเซลแม็กกัดฟันไว้โอ้โหบาดักนี่ของหนักอีกแม่งชนะสี7 ล้านตีเบิ้ลการันตี กัดฟันไว้เซลอย่าเพิ่งกัดฟันไว้ไม่เอาเซล ขอทนอีกแค่ turn เดียว <laughs> turn ทนอีกแค่หน่อยนะเพื่อนโอ้โหแม่งจะตายแล้วเหี้ย
All we had to do was follow the damn train, CJ.
เอาละครับเนื่องจากเมื่อกี้ผมต้องตัดฉากเพราะว่าเราตายไปนะครับ item หมดนะฮะยังคง fail เหมือนเดิมเลยกูไม่เป็นไรผมข้ามขั้นตอนมาเป็นร่างบูเลยนะครับในเมื่อเซลแม็ก red zone ไม่ไหวก็มาลงเอยที่เซลกระสอบทรายปกติแหละมา เบต้าบูถือกำเนิดแล้วนะครับ การแปลงร่างเป็นร่างบูครั้งแรกคือจะเป็นร่างที่ OP ที่สุดใน turn นี้ของเขานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไงเปลี่ยนบอลทั้งสนามทุกลูกให้เป็นสีเหลืองและตัวละครที่ว่ายิ่งเก็บบอลเยอะยิ่งเก่งอ่ะแม่งเปลี่ยนเองได้ทั้งสนามนะ นี่ครับเหลืองทั้งสนามมี8ปี standby มา support ด้วยก็กดดิครับรออะไรพระเจ้ามาแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลามันเปลี่ยนบอลเนี่ยมันบังคับว่าต้องเล่นช่องหนึ่งไงเพราะว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนบอลเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะให้มันเล่นช่อง2มันก็ไม่ได้เพราะยังไงเราก็ต้องให้คนช่องแรกเนี่ยได้เก็บบอลก่อนดังนั้นเนี่ยมันบังคับให้เล่นช่องแรกนะครับไปเก็บไป23ลูกทั้งสนามนะครับ ก็ที่ผมเล่นมารอบนี้ตั้งแต่ร่างซูเปอร์ไซย่าถึงร่างบูนะครับมันไม่มีการติดเบิ้ลจากการอัพเส้นทางมาให้เลย defense ตั้งต้นก็เลยอยู่ที่หลักประมาณ 670,000 ประมาณนี้แล้วก็หลังยิงในร่างนี้น่าจะดันไปหลักประมาณ 800,000 700,000 ได้นะครับบวก defense 50% หลังโจมตีแล้วก็จากเอฟเฟกต์ไม้ตาย 50% ถ้าติดเบิ้ลด้วยก็นั่นแหละก็ยิ่งเพิ่มไปอีกนะครับมันจะเก่งหลังยิงอ่ะเก่งหลังยิงแต่ว่าตั้งต้นก็ไม่ใช่น้อยนะครับ 670,000 เพียงแค่ว่ารอบนี้มันเจอศัตรูสีแดงมันจะมีเสียวๆหวาดเสียวนิดนึงแพ้ทางธาตุนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองดูกันถ้าตายก็เป็นแบบเจ้าพ่อแห่งการ fail อ่ะ <laughs> จะ fail อะไรนักหนาวะ โอเคไม่ fail นะครับยิงมา17 ล้านนะครับผมที่แน่ๆคือ17 ล้านนี้ติดคีย์ 100% และมีเบิ้ลตามมาเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับ อีกรอบหนึ่งเป็น18 ล้านใส่หมัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยฮะ Final Blow ไป คีย์ 100% อีกดอกจะเป็นอะไรไปวะ จักรดานไม่มานะครับถ้ามานี่ก็น่าจะ เซลล์เกือบตายนะครับผม ดังนั้นเลยมองว่าอัพเบิลนำก็โอเคนะ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่อัพเบิลมาดูก็น่าสนใจนะเพราะว่าถึงแม้ร่างที่ผ่านมามันจะตีคิไม่ค่อยติดแต่ว่าพอมันแปลงเป็นร่างบูครั้งแรกเนี่ยมันคี 100% ไงแล้วพอมันคี 100% เนี่ย มันยิงได้3รอบ10ล้านกว่ามันก็น่าสนใจนะน่าจะเป็นอะไรที่ OP ใช้ได้นะครับแต่ก็ได้แค่ครั้งเดียวประมาณเนี้ยก็แล้วแต่ความชอบผมยังคงยืนยันว่าผมน่าจะอัพคีนำเบิ้ลตายเหมือนเดิมให้มันเฉลี่ยกันน่าจะดูโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเบต้าแปลงร่างนะครับได้โชว์ร่างขลังคือร่างบูแค่รอบเดียวแต่ว่าโชว์ได้เห็นเลยว่ามันแรงจริงๆนะเพราะว่ามันเปลี่ยนบอลทั้งสนามมันเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าหลังจากกลับมาเนี่ยเก็บบอลปกติเท่าร่างอื่นเก็บไป7ลูก8ลูกเนี่ยมันยิงเท่าไหร่นะครับก็คงประมาณ9ล้าน8ล้านแหละมั้งคิดว่านะ ซึ่งน่าจะดูโอเคอยู่นะครับประมาณนี้แหละครับผมใครมีความเห็นยังไงกับเบต้าแปลงร่าง EZA ตัวนี้มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครมีปลดดาวรุ่งหรือปลดทางมากกว่าผมเนี่ยมาลองแชร์ความเก่งของมันได้ว่ามันเป็นยังไงตี damage เท่าไหร่กันบ้างนะครับ defense stack ไวหรือเปล่าพอใจกันไหมเต็มที่เลยนะครับคอมเมนต์ได้ล่างใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย